สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ตามที่สัญญาครับเจออะไรแปลกๆก็เอามารีวิวกัน นะฮะอันนี้ Burger Cơm An Lien นะครับ อ่าเป็น เขาเรียกเบอร์เกอร์ข้าวสำเร็จรูปอะไรประมาณนั้นนะครับ Heo sốt ngô vị นะฮะ ก็เป็นหมู หมูกับซอสอะไรสักอย่างนะ ภาษาอังกฤษนี่ก็จะเขียนบอก อ่า roasted duck เอ้ย pork นะครับ พูดผิดไปอันนี้คือหมูประมาณว่าหมูย่าง นะ แล้วก็นี่ instant rice burger กับ Japan style นะฮะ เขาบอกว่าสไตล์แบบ ญี่ปุ่นนะครับก็อบร้อนมาซื้อจากร้าน อ่าคล้ายๆกับเซเว่นของ เอ่อเวียดนามนะครับมีแพร่หลายนี่ชื่อร้าน อ่า Circle K นะครับ ร้านนี้มีสินค้าไทยหลายอย่างขายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็กำลังฉลองซีเกมนะครับ ผมถ่ายตอน เดือนพฤษภาคมปี อ่า ปี ปีอะไรห้าแปดครับปีห้าแปดนะ มารีวิวกันนี่เพิ่งอบใหม่ร้อนๆนะครับอันนี้ราคาสาม สามหมื่นกว่า แล้วก็ประมาณสักห้าสิบบาท ร้อนมากครับเนี่ย ร้อน ครับ เขาเวฟมา มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ดูหน้าตาก่อนครับโหร้อนมากครับนิ้วร้อนเลย แต่เบอร์เกอร์ข้าวเนี่ยผมเคยกินหลายเที่ยวแล้ว มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่ามันร้อนแล้วจับไม่ค่อยได้ นะฮะแต่ว่าความจุอุ่มอิ่มท้องนี่สุดยอดครับ บางทีเราคนเดินทาง back backpack นี่ก็ต้องหาอะไรพวกอย่างเงี้ย โอ้นี่ร้อนมากครับผมถือแทบจะไม่ได้เลย มาดูด้านข้างๆครับนี่ครับ นะฮะ แสงไฟมันเป็นแสงเหลืองนะครับก็เลยสีอาจจะผิดเพี้ยนไปหน่อย นี่ครับ ก็เป็นข้าวรองอยู่สองชั้นนะครับอันนี้ไส้ทะลักออกมานะฮะอุ้ยผมไปโดนซูมเข้า ถอยมาครับอันนี้ไส้ทะลักออกมานะฮะ ปัญหาคือของเบอร์เกอร์ข้าวเนี่ย เป็นเหมือนกันทุกที่ก็คือว่า พอเวฟแล้วมันจะร้อนมากจนแทบจะจับไม่ได้ นะมันไม่เหมือนขนมปัง ที่ว่ามันมีช่องว่างอยู่ มันขนมปังมันไม่แน่นเหมือนข้าว แล้วก็ความน้ำข้างในเนี่ยไม่เยอะเหมือนข้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข้าวร้อนๆจับไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวลองชิมกันครับ กัน ตอนนี้ร้อนมากจับไม่ค่อยไหวครับเดี๋ยวขอกัดก่อนหนึ่งคำ อืม ข้าวไม่ใช่ข้าวเหนียวครับเป็นข้าว เจ้า หมูเนี่ย ประมาณเป็นหมูอบหมูหมูผัด ไม่ใช่ไม่ใช่หมูย่างหมูอะไรเลยนะ แล้วก็รสออกกลิ่นตะไคร้หน่อย คนเวียดนามก็ชอบทำอะไรใส่ตะไคร้ใส่หอมนะครับ รสชาติ เนื้อหมูเนี่ยแห้งไปหน่อย การปรุงเนี่ย พอมาเวฟอะไรแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าแห้งไปเยอะนะฮะ เนื้อหมูไม่ค่อยเข้ากันนะแห้งไปครับ คือความเป็นซอสเนี่ยถ้าเขาถ่ายมา เนี่ยรูปที่เขาให้มาเนี่ยเป็นซอสดูชุ่มฉ่ำน่าทานนะครับ แต่ว่าพอตรงนี้มันแห้งไปผมว่าก็เลยไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ จริงๆถ้าเกิด เป็นพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะทูน่าอะไรเนี่ยอาจจะ work เข้ากันมากกว่านี้ครับ ก็อันนี้วิจารณ์กันไปตรงๆอ่าก็แต่ว่าถ้าทานเอาอิ่มเนี่ยได้เลยครับเนี่ยเขาจะมีหลายรสนะครับมีรสเนื้อรส หมูรสไก่นะ ก็เผื่อใครอยากลองครับหรืออยากกินอะไรนี้กินหมดนี้อิ่มแน่นอนครับสามหมื่นห้าสิบบาท นะฮะ ก็ ซื้อมาทานที่ห้องครับนะ อยู่ที่ถนนห่างแบฮานอยครับผม เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับเก็บเล็กกันน้อยนะครับ ไม่รู้มีใครสนใจดูเปล่า ดูมาถึงจนจบนี่ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับผม สวัสดีครับ